นะเขาโบกธงแล้วอะว่าพร้อมแล้ว เอาคนที่โบกธงโบกธงคปท.ฟังสัญลักษณ์ว่าถ้าพร้อมแล้วจะขยับให้โบกธงพอรถเครื่องเสียงจะได้รู้สัญญาณครับ ใครคนที่ถือป้ายคปท.นะครับป้ายสีขาวเนี่ยเมื่อพร้อมแล้วที่จะเคลื่อนก็ให้โบกธงนะครับถ้า พร้อมแล้วใช่ไหมเนี่ย พร้อมแล้วใช่ไหมครับ แล้วใครโบกธงกันนะฟังเข้าใจหรือเปล่าใครเป็นคนถือธง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พร้อมแล้วที่จะไปหาคนที่ น่าเกลียดที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้ครับพี่น้องพร้อมไหมพร้อม พี่น้องเอ้ย พร้อมแล้วรถเครื่องเสียงเปิดเพลงขยับเลยครับพี่น้องครับ รถเครื่องเสียงเปิดเพลงเลยครับ เอ้า ต่อยเท้า เอ้า เอาเดินเลยครับพี่น้องครับ ช้าช้า
ถนนราชดำ
ดำเนินเอาเดินเลยครับ
เดินเดินเดินถนนประวัติศาสตร์ ก้าวที่เดินคือก้าวสร้างชาติ